สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพบกับแนวทางของแอดนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่ตีห้านะ แอดลุกขึ้นมาทำคลิปให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวกลัวไม่ทัน นะ อ่า แนวทางฮานอยที่แอดให้ไปเมื่อวานนะคะ ตัวเด่นจะมี อ่า สี่หกเก้าสามแปดสี่นะคะ วิ่งรูดแปดกับสี่ฟันแปดเนาะเมื่อวาน เมื่อวานแปดไม่เข้า ใช่ไหมคะ เมื่อวานแปดไม่เข้านะ ตัวฟันแปดไม่เข้า แต่ว่าเขาจะเข้ารอบ พิเศษ ตัวจับวินในตารางนะคะ พิเศษ สี่หกหกสี่นะคะจะถ้าใครจับสามตัวก็น่าจะได้นะคะ สี่ สี่หกนะคะแล้วก็รอบ ปกติ เก้าสามสามเก้า นะคะ เข้า เก้าสาม แล้วก็วิ่งรูดสี่นะคะ เข้าแค่สองรอบนะคะ ส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานลาวพัฒนาแอดให้ไปตัวเจาะนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ อ่าแล้วก็วิ่งรูดสองเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถ้าใครได้วิ่งรูดเนาะ ตอนแรกแอดว่าจะไม่ลงลาวพัฒนา เพราะว่าเขาเขาเขาหลุดบ่อยทีนี้ อ่ะ งวดนี้เป็นรู้สึกแบบว่า มั่นใจมั่นใจยังไงก็ไม่รู้ก็เลยลงให้นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ถ้าใครทันก็ น่าจะได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ตัวเด่นที่แอดให้ เจ็ดเก้าสองนะคะหกหนึ่งเจ็ด อ่ะวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดนะคะ อืมจับวินในตารางนะคะหกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดสองสองเจ็ด หนึ่งสองสองหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า อืม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกสองสองหกนะคะ กันเบิ้ลนะคะทุกคน กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด ก็เก้าเก้านะคะ มีตัวไหนอีกไหมเบิ้ล เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสองสองสามสามห้าห้าสองสอง อ่ะหกหกน่าจะมานะคะหกหกด้วยก็ได้นะคะ ทุกคนพิจารณาเอาเด้อเลขเบิ้ล อ่ะตัวเจาะนะคะหกเก้าเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งหก จะมีเจ็ดสองสองเจ็ดก็ อืมตัวไหนอีก เอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ วันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดนะคะแอดให้ ฟันหนึ่งนะคะวันนี้ฟันหนึ่งแอดมั่นใจว่าหนึ่งน่าจะมาวันนี้ นะคะ แอดเน้นจับวินในในตารางนะคะใน ตาราง แล้วก็บวก วิ่งรูดนะคะสายวิ่งรูดก็วิ่งรูดได้เลยเอาในตารางแอดมาวิ่งรูดได้เลยนะคะส่วนตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมีเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะเหลือแค่ตัวเดียวทุกคนก็ไปจับวินได้เลยนะคะ อ่าตัวที่เข้ามาบ่อยตัวนี้ อืม โอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ อ่าดาวโจนส์ อ่าดาวโจนส์เมื่อเช้านะคะเข้าแค่ดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี นะคะดาวโจนส์รอบปกติลดนะคะดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี เข้า อ่าเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งห้านะคะใครวิ่งรูดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดนะคะเมื่อวานแอดให้ โอเคค่ะไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ